สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่วง เมลอนทดลอง ก็จะเปลี่ยนเป็นเมลอนเพเก้าแชคเตอร์แชคเตอร์ใช่ปะเป็นเมลอนทดลอง นี่คือชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับเฮ้ยเฮ้ยบ่อยนะ ก็คือเขาจะทนระเบิดได้นานไหมนะครับนี่คือสภาพที่ผมวางไว้ไม่ใช่ ไอ้กระจอกมาหลบมานี่ ไม่นะระเบิดไม่พร้อมกัน แต่ก็ระเบิด เอาไป อืมเอาไปอีก นี่คือ นี่คือสภาพท่านชัชชาติตอนอยู่ในระเบิด จะเป็นไรไหม นี่คือนิวเคลียร์ระดับที่สูงที่สุดในโลกนะครับ ดูกันเฮ้ย มันจะไม่เหลือ ตามไปสิ คนตอนนี้ผมได้ยินเสียง โทรศัพท์ผมดังนะครับ ดิ เฮ้ยน่าจะสั่นมาก หมดเลย ยังแต่ก็ ไม่ไป คุณชัชชาติจะเหลือเศษซากไหมมาดูกันผมไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะครับผมผมเล่นตลกตลกเนาะ คิดว่าผมเกี่ยวกับการเมืองนะผมยังเป็นเด็กอยู่เลยโอ้โฆษณาขอห้ามเลยแล้วกัน โอเคทุกคนมาแล้ว ท่านชัชชาติ เบอร์แทมบอม เอาสองด้านเลย ดู เทสมา เทส เก้า นี่คือสภาพของคนอื่นที่ตกอยู่ในสภาพระเบิดนิวเคลียร์ สาม ระเบิด เราจะเริ่มจากด้านนี้นะครับทุกคนให้ทุกคนลุ้น เอายังไม่ได้ ไม่เบิดมากไหมเนี่ย เราจะให้ลุ้นจากด้านนี้ด้านเดียวนะครับ มาดูกัน มันชัดหัว แหวน อ่ะอีกลูกแถม มา แบบ เอา เอาไปเอาไปเอาไป จะแตกทันหมดเลยครับ โอ้โหท่านชัชชาติ ท่านชัชชาติช่างแข็งแรงซะเหลือเกิน โอ้ระเบิดนิวเคลียร์สามพันล้านลูกยังไม่เป็นไร ดูกันอาวุธของท่านชัชชาติสามารถทำให้คนตายได้นะ นี่ก็คือ ผมไม่บอกชื่อแล้วกันเป็นลุงข้างบ้านผมเอง แค่ สามารถทำอากาศได้เลยและมันถูกจุดคือท่านชัชชาติอีกด้วย และก็ท่านชัชชาติกระโดดไปสูงถึงสามร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้มันปัญญาอ่อนมากขอ reset ก่อน ตอนนี้ท่านชัชชาติก็ได้ แต่เนี่ยเขาไปประชุมต่อบ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปใหม่นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกด sub ด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบาย